บทที่ 5 เดี๋ยววันนี้เรียนเราก็จะมีให้ทำในห้องด้วยนะคะ ก็คือให้ส่งเป็นงานคะแนนด้วยนะคะ เป็นงานเดี่ยวนะคะ ก็คือจะได้โจทย์เดียวกันนี่แหละนะคะ แต่ว่าก็จะให้นั่งทำด้วยกันก็ช่วยๆกันคิดอะไรกันไปได้นะคะ บทที่ 5 เราจะพูดถึงคุณภาพนะคะ คุณภาพหรือการจัดการคุณภาพหรือ quality นี่แหละของการบริการลูกค้านะคะ ที่ได้เอาไปใช้ได้ทั้งการบริการที่เป็นลูกค้าขายของหรือเป็น service ทุกอย่างนะคะที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นโลจิสติกนะคะ แต่ว่า ในงานที่จะให้ทำในห้องวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับโลจิสติกนะคะ อันนี้เรามาดูกันว่าในเนื้อหาของบทที่ 5 นั้นนะคะมีอะไรบ้าง ก็ไม่ได้มีเยอะมากแต่ก็จะเป็นใจความสำคัญทั้งหมดเลยนะคะ ปัจจัยหนึ่งที่เรา ลองคิดดูว่าเวลาเราเลือกซื้อสินค้าหรือว่าเลือกใช้บริการนะคะ ในแต่ละอย่างที่เราอยากจะได้รับกลับคืนมาเนี่ยนะคะ อย่างหนึ่งเลยที่เราเลือกคือคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิตสินค้า คุณภาพของตัวสินค้า อะไรก็ตามที่มันบ่งบอกว่ามันจะทำให้เราได้ของที่ดีกลับคืนมา หรือว่าได้การบริการที่ดีกลับคืนมานะคะ เวลาเราซื้อของเราก็จะดูเรื่องของความทนทานนะคะ ความเหมาะสม ความสวยงามนะคะ ดูคุณภาพ ซื้อสินค้าซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ดู ซื้อทีวีความคมชัดของภาพของเสียงของสีนะคะ เวลาเด็กๆผู้หญิงซื้อครีมซื้อเครื่องสำอางก็ดูว่าวัตถุดิบที่ใช้เป็นยังไงออร์แกนิกไหมนะคะ เป็นธรรมชาติหรือเปล่า คุณภาพของสินค้านั้นๆเนี่ยมันพิสูจน์ได้แล้วก็บอกได้ชัดเจนจากสิ่งที่เราใช้และได้รับกลับคืนมานะคะ ในขณะเดียวกันการบริการที่ดีก็บอกได้ด้วยคุณภาพเช่นเดียวกันนะคะ เขาเรียกว่าเป็นคุณภาพในการบริการ เพียงแต่มันมีความแตกต่างลูก คุณภาพของการบริการมันเป็นนามประธรรมค่ะ มันอธิบายยากเพราะว่าแต่ละคนนั้นมันมีความต้องการหรือว่า มีความพอใจที่ไม่เท่ากัน แตกต่างกันไปแต่ละคนแต่ละผู้ใช้นะคะ แต่ละลูกค้านะคะ แล้วก็ การบริการนั้นจำเป็นจะต้องใช้บริการก่อนถึงจะบอกคุณภาพได้ถูกไหมคะ แต่ถ้าเป็นตัวสินค้าเนี่ยเราอาจจะวัดด้วยตาเราอาจจะเห็นเราอาจจะได้ยินนะคะต่างๆ แล้วเราถึงจะบอกได้ว่ามันดีนะ หรือว่า มีการโปรโมทอะไรมานะคะ แล้วเราถึงจะวัดได้ว่ามันมีคุณภาพ แต่การบ ริการเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราจะต้องเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในการใช้บริการนั้นๆนะคะมันถึงจะวัดได้ถ้าให้เห็นเด่นๆเลยนะคะคุณภาพของการบริการในโรงพยาบาล สำหรับอาจารย์อาจารย์วัดยังไงสำหรับอาจารย์อาจารย์วัดว่าถ้าอาจารย์ไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอรักษาให้ยาจ่ายยาฉีดยาหรืออะไรกระบวนการรักษาต่างๆแล้วเนี่ยหายอาจารย์ถือว่านี่คือคุณภาพของการบริการสำหรับอาจารย์อาจารย์ก็จะวัดว่าที่นี่ดีนะ ซึ่งถ้าจะให้มองเป็น ทฤษฎีนะคะคุณภาพของการบริการในโรงพยาบาลเขาจะวัดจากอะไรข้อที่หนึ่งเลยความรู้ความสามารถของแพทย์ถูกไหมคะแพทย์เฉพาะทางแพทย์ที่จบมาทางด้านนี้การรักษาโรคเฉพาะทางปัจจุบันนี้มีแยกย่อยหมดเลยนะคะผิวหนังตาคอจมูกหัวใจนะคะระบบประสาทนะคะพวกนี้เราก็จะต้องดูความรู้ความสามารถของแพทย์แล้วก็พยาบาลตลอดจนเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ดูแลเรานะคะตั้งแต่ บุรุษพยาบาลนะคะที่คอยเข็นรถให้เราเคยเห็นคลิปไหมล่าสุดเข็นคนไข้แบบนอนอยู่ที่เตียงอยู่ดี พอขนลงเนินมาปุ๊บเข็นลงเนินมาปุ๊บกำลังจะเลี้ยวคนไข้ตกจากเตียงจ้านะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะมันวัดได้จากความเชี่ยวชาญหรือ ประสบการณ์เขาบอกว่าถ้าดูจากคลิปวิดีโอเนี่ยเวลาปกติที่เราจะเข็นคนไข้ลงเนินเนี่ยเราจะไม่ให้ศีรษะของคนไข้อยู่ติดกับเราถูกไหมคะเราจะต้องเหมือนกับว่าให้หัวให้ศีรษะของคนไข้เนี่ยหันอยู่ตรงข้ามเรา แล้วเราก็จะต้องเป็นคนค่อยๆลำเลียงเขาลงไปนะคะและอย่างน้อยต้องใช้ถึง2คนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนทักษะหรือบางทีก็อาจจะใช้วิธีการถอยหลังให้คนเข็นเนี่ยถอยหลังลงเนินเพื่อที่เราจะได้ประคองคนไข้นะคะในลักษณะนั้นซึ่งตรงนี้มันก็จะดูถึงความ มีประสบการณ์การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะรวมไปถึงเครื่องมือเครื่องตรวจที่มีคุณภาพและทันสมัยนะคะบางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะมีการโฆษณาเนาะว่าเขามีเครื่องมือเครื่องไม้อย่างไรผ่าตัดแบบใช้กล้องนะคะเปิดแผลแค่2เซนนะคะไม่มีแผลเป็นหรืออะไรนะคะมันก็จะเป็นสิ่งที่ ช่วยดึงดูดให้มีคนไข้เข้ามารักษานะคะแล้วก็จะได้วัดถึงคุณภาพของการบริการด้วยรวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญในโรงพยาบาลนะคะนั่นก็คือขั้นตอนของการบริการด้วยโรงพยาบาลหลายที่เรามักจะพบเลยว่าช้ามากนะคะพยาบาลเนี่ยล้นมือเลยนะคะเวลาต้องบริการคนไข้นะคะโรงพยาบาลรัฐเนี่ยต้องไปต่อคิวตั้งแต่ตี 3ตี 4นะคะเพื่อที่จะได้รับการรักษาในช่วงเช้านะคะแบบนี้ก็คือเอามาวัดเป็นคุณภาพของการบริการได้เช่นเดียวกันอย่างสไลด์นี้นะคะเราจะพูดถึงความหมายเนาะของคุณภาพของการให้บริการ อย่างที่อาจารย์เคยแนวข้อสอบให้เด็กๆว่าข้อ สอบบางครั้งก็มักจะถามความหมายในแต่ละหัวข้อนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูในเรื่องของความหมายไปด้วย อย่างอันนี้เป็น Service Quality นะคะ การบริการที่มีคุณภาพหรือคุณภาพของการบริการสิ่งที่เขามุ่งหวังผลสัมฤทธิ์ที่สุดเลยก็คือ บริการยังไงก็ตามแต่ต้องตรงกับความต้องการของลูกค้า ความต้องการของลูกค้าที่มีหลากหลายนี่แหละ แต่เราอาจจะต้องมีการกำหนดมาตรฐานของคุณภาพเอาไว้เป็นเกณฑ์นะคะว่าเราจะต้องไปถึงเกณฑ์นั้นให้ได้ ลูกค้าจะต้องมีความพึงพอใจไปถึงตรงนั้นให้ได้นะคะ ถ้าในเชิงโลจิสติกเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น Service Level ซึ่ง Service Level ที่ดีสำหรับโลจิสติกนะคะควรจะอยู่ที่ 95% ขึ้นไป แบบนี้นะคะ อย่าง การขนส่ง warehouse ทุกอย่างเวลาประเมินคุณภาพออกมาแล้ว ความถูกต้องความรวดเร็วนะคะ จะต้องได้ 95% ขึ้นไป อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นการวัดแบบเชิงปริมาณที่สามารถเห็นเป็นตัวเลขชัดเจนนะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่าในแต่ละธุรกิจที่อาจารย์ยกมาทั้ง 3 ธุรกิจนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายการบินธนาคาร ร้านอาหาร ทุกที่ทุกการบริการก็ล้วนแล้วแต่จะต้องมีการวัดคุณภาพเช่นเดียวกัน ปัจจัยที่เขาจะวัดคืออะไร เด็กลองคิดตามนะ สายการบินนะคะ มันคือการขนส่งลำเลียงผู้โดยสารลำเลียงคน รวมไปถึงลำเลียงสินค้านะคะ สิ่งที่เขาจะมองมาเป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของความปลอดภัย เรื่องของความเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องบินที่จะเร็วและปลอดภัยแสดงว่ามันจะต้องมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็จะมีส่วนช่วยให้ลูกค้าวัดคุณภาพได้เช่นกันนะคะ แน่นอนที่สุดเลยยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ให้การบริการอย่างเป็นมิตรมี service mind นะคะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเนาะ แล้วก็ไม่เหวี่ยงไม่วีนลูกค้านะคะ ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะ สายการบินเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งคือเรื่องของเวลาลูกก็คือการตรงต่อเวลา flight ที่กำหนดเวลาในการออกเครื่องเครื่องขึ้นลงนะคะ ก็ควรจะต้องเป็นไปตาม schedule นั้นๆ แต่มันก็มักจะมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างเข้ามากระทบทำให้เครื่องบิน delay พวกอากาศพายุนะคะ อย่างช่วงที่ล่าสุดญี่ปุ่นมีพายุเข้าอย่างเงี้ยนะคะ ยกเลิกเที่ยวบินกันกระหน่ำเลยนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จะต้องมีการทดแทนเยียวยาสิ่งที่ลูกค้าสูญเสียไปนะคะ เพื่อที่จะเรียกความเชื่อมั่น เรียกความมั่นใจจากลูกค้ากลับคืนมาให้ได้นะคะ สายการบินหนึ่งในบ้านเราที่ถูกโจมตีเรื่อง delay มากๆเลยก็คือนกแอร์ถูกไหมคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยโอ้โห กระแสสังคมในโลกโซเชียลเนี่ยทำให้เครดิตหรือแม้แต่หุ้นของนกแอร์นะคะตกลงไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เราควบคุมยากแต่เราก็สามารถที่จะควบคุมได้นะคะ แต่ว่ามันก็จะต้องมีกลยุทธ์และนโยบายต่างๆ เข้ามารองรับตรงนี้เรื่องของธุรกิจสายการบินเนาะ ทีนี้ต่อมาถ้าเป็นธุรกิจธนาคาร ธนาคารเนี่ยนะยิ่งจะต้องสร้างให้มีความน่าเชื่อถือที่สุดนะคะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองของมีค่าลูกทั้งเงินทั้งธนบัตรพันธบัตร เพชรพลอยทองทุกอย่างเนี่ยเราสามารถฝากธนาคารหรือแบงก์เก็บเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นธนาคารก็จะต้องมุ่งเน้นในเรื่องของความปลอดภัยความถูกต้องของข้อมูลนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ๆมีคนถอนเงินของเราออกไปมันจะต้องมีการตรวจสอบรีเช็คนะคะว่าใครที่จะมีสิทธิ์ถอนเงินหรืออะไรยังไงนะคะมันก็เคยมีกรณีให้เราเห็นในสังคมทุกวันนี้อยู่นะคะว่าอยู่ๆก็มีคนถอนเงินเราออกไปหรือโอนเข้ามาผิดบัญชีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นธุรกิจธนาคารนะคะเขาจะต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า เวลาเราถ้าเรามองในเรื่องของ place หรือสถานที่เนาะเราเดินเข้าไปในธนาคารนะคะเราจะเห็นได้ว่าเขาจะพยายามออกแบบและดีไซน์ให้มันมีความสะอาดสะอ้านนะคะสวยงามบ่งบอกถึงความน่าเชื่อถือนะคะเรียบหรูและอีกอย่างหนึ่งก็คือใน ธนาคารนั้นๆนะคะควรจะมีการจัดสัดส่วนการบริการที่ชัดเจนโซนนี้ให้บริการอะไรเบิกถอนชำระ ค่าบริการเคาน์เตอร์นะคะหรือว่าจะเป็นโซน กู้ หรือว่าจะเป็นโซนสินเชื่อประกันต่างๆเขาก็ควรจะต้องมีสัญลักษณ์หรือมีป้ายบอกหรือมีคำอธิบายนะคะเพื่อที่จะแจ้งข้อมูลให้กับลูกค้าเวลาลูกค้าเดินเข้าไปในธนาคารเนี่ยเดี๋ยวนี้จะมีทุกธนาคารเลยจะมีเจ้าหน้าที่ยืนรออยู่ที่ประตูเลยค่ะว่ามาทำอะไรเขาก็จะแนะนำเราได้ว่าควรจะไปช่องไหนควรจะติดต่อใครนะคะความถูกต้องของข้อมูลยอดเงินต่างๆความรวดเร็วของระบบฐานข้อมูลอันนี้ก็สำคัญนะลูกเพราะว่าเราเห็นเลยว่าพนักงานทุกคนจะมีคอมพิวเตอร์คนละเครื่องคอยคีย์ข้อมูลคอยดึงข้อมูลคอยดูรายละเอียดของข้อมูลยิ่งจะต้องมีการตรวจเช็คตรวจสอบอัปเดตความทันสมัยของคอมพิวเตอร์อยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อที่จะได้เก็บรักษาข้อมูลรวมถึงทำให้ข้อมูลนั้นๆเนี่ยอัปเดตตลอดเวลาเครื่องมือที่ทันสมัยก็มีส่วนช่วยเหลือมีส่วนช่วยเพิ่มคุณภาพของการให้บริการไปด้วยเช่นกันถ้าเป็นธุรกิจของอาหารได้ทุกอย่างเลยนะคะไม่ใช่แค่กับข้าวแบบเป็นของหวานเครื่องดื่มร้านกาแฟร้านเบเกอรี่ต่างๆนะคะยิ่งเป็นเรื่องของอาหารที่เราจะต้องเอาเข้าไปในร่างกายของเราเนาะสิ่งที่ต้องดูเป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของความสะอาดเรื่องของความสดใหม่แล้วก็เรื่องของรสชาติอาจารย์มองว่า ถ้าอร่อยยังไงก็ขายได้แหละแต่ความอร่อยก็ควรจะมาพร้อมกับความสะอาดแล้วก็ความสดนะคะปัจจุบันนี้ถ้าอร่อยเนี่ยโอ้ก็รีวิวกันอร่อยบอกต่ออะไรกันเยอะแยะไปหมดเลยในโลกโซเชียลถูกไหมคะทำบล็อก YouTube อย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันเป็นสิ่งที่เรียกลูกค้าได้ถูกไหมคะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นไงคะรีวิวว่าโอ๊ยอร่อยอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอคนไปกินแล้วจริงๆปุ๊บไม่อร่อยไม่สะอาดหรือเจอหนูวิ่งผ่านตัวนึงเนี่ย discredit ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราควรจะบริหารจัดการดีๆยิ่งถ้าเป็นเรื่องของการบริการอาหารนะคะ ที่จอดรถนะคะความสะดวกสบายความรวดเร็วพนักงานต่างๆห้องน้ำนะคะหน้าร้านเนี่ยโอ้โหสะอาดเชียวแต่พอลูกค้าไปเข้าห้องน้ำปุ๊บ รอยเท้าเต็มเลยนะคะคราบฉี่เต็มเลยนะคะอันนี้ก็คือเราก็ต้องดูแลให้ทั่วถึงนะคะอาจารย์เคยไปกินร้านอาหารบางที่เนี่ยนะคะให้ความสำคัญกับเรื่องของความสะอาดมาก
ไม่ต้องเลยไม่ต้องไม่ต้องเลยโน่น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  โน่นเลย
ทุกครั้งที่มีลูกค้าเข้าห้องน้ำมีแม่บ้านมาถูเลยมีแม่บ้านมาเช็ดเลยนะคะฉีดน้ำหอมนะคะหรือจะเป็นพวกบริการฟิตเนสเนี่ยในห้องนี้เด็กๆไปฟิตเนสกันบ้างไหมคะช่วงนี้อาจารย์ก็บ้าออกกำลังกายไปฟิตเนสอาจารย์จะใช้ห้องน้ำอาบน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ แม่บ้านเนี่ยโอ้โหขยันล้างขยันถูขยันเช็ดมากนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพสุขอนามัยงานบริการตรงนี้ก็ถ้าเป็นกรณีของฟิตเนสเนี่ยอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆก็ต้องพร้อมและครบทุกสัดส่วนอย่างเงี้ยเนาะมีหลากหลายให้เลือกนะคะจะออกกำลังกายแบบไหนนะคะแล้วก็เรื่องของสถานที่จอดรถเรื่องของห้องน้ำต่างๆพวกนี้ก็มีส่วนช่วยเพิ่มคุณภาพของการบริการเช่นเดียวกันทีนี้นะคะ
หน้าแรกเลย
บริการที่มีคุณภาพนะคะบริการที่มีคุณภาพแล้วก็จะเจาะจงไปที่คุณภาพอย่างเดียวนั้นนะคะมันก็จะมีหลายหลายปัจจัยขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละคนเนาะนะคะดูเรื่องของความรวดเร็วความถูกต้องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากที่สุดเลยก็คือเราจะต้องสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าให้ได้ในขณะที่เราสร้างความพึงพอใจนั้นเราต้องสามารถลดต้นทุนได้ด้วย ซึ่งคุณภาพของการบริการที่ดีจะต้องมีการวางแผนอย่างรัดกุมนะคะนอกเหนือจาก การที่เราจะต้องมีการ สำรวจความพึงพอใจหรือความต้องการของลูกค้าแล้วเนี่ยนะคะเราต้องคำนึงถึงต้นทุนต่างๆที่เราจะเอามาบริหารจัดการด้วยนะคะเครื่องมือสำคัญอย่างหนึ่งในการแข่งขันในธุรกิจของการบริการนะคะนั่นก็คือการนำเสนอบริการที่มีคุณภาพแห่งการนวดธุรกิจโลจิสติกส์ที่เป็นผู้ขนส่งบรรจุพัสดุภัณฑ์เนี่ยนะคะในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเคอรี่ SCG ไปรษณีย์ไทยนะคะพยายามที่จะหาจุดเด่นของตัวเองนะคะที่เหนือกว่าคู่แข่งและมีคุณภาพที่ดีกว่าคู่แข่งนี่แหละนะคะทำออกมาคิดค้นออกมาให้บริการลูกค้าและถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะรักษาระดับคุณภาพเหล่านั้นได้สม่ำเสมอตลอดไปนะคะมันก็จะทำให้ลูกค้ากลับมาใช้ซ้ำด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์กำลังจะบอกว่าคุณภาพที่ดี ก็ควรที่จะคงคุณภาพไปได้เรื่อยๆค่ะ เพราะมันจะกระตุ้นการซื้อซ้ำอยู่ตลอดเวลานะคะธุรกิจนั้นไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรนะคะ มันมีความจำเป็นที่ต้องคำนึงถึงเรื่องของความต้องการของลูกค้าเป็นหลักเนาะแล้วก็คุณค่าต่างๆที่ลูกค้าต้องการนะคะ รวมถึงความสามารถของพนักงานที่ให้บริการ อาจารย์จะเน้นตลอดเลยว่าการบริการยังไงก็ต้องใช้คนถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นการสร้างหรือการพัฒนาพนักงานก็จะเป็นอีกหนึ่งนโยบายสำคัญนะคะ พัฒนาให้เขามีความรู้ความสามารถอยู่ตลอดเวลา พัฒนาภาพลักษณ์นะคะหรือปรับปรุงขบวนการการให้บริการ พยายามสร้างบริการที่ดีและเหนือความคาดหมายสำหรับลูกค้านะซึ่งปัจจัยที่มันมี อิทธิพลต่อการสร้างความคาดหวังหรือความต้องการของลูกค้านั้นมีอยู่ 4 ตัวด้วยกันนะคะในหน้านี้นะคะตัวที่ 1 เขาเรียกว่าเป็น word of mouth communication นะคะตรงนี้เด็กๆน่าจะเดาได้เนาะตรงนี้ก็คือการที่ลูกค้าเนี่ยได้รับรู้หรือได้รับการกระตุ้นการรับรู้นะคะจากคนอื่นๆ word of mouth ลูกบอกแบบปากต่อปากมาเรื่อยๆนะคะอาจจะเป็นการได้ยินได้ฟังหรือดูรีวิวดูเพจมันได้ทุกสื่อเลยค่ะในทุกวันนี้นะคะ YouTube Facebook Instagram Twitter เว็บไซต์นะคะที่มีการลงรายละเอียดของการบริการโฆษณาเชื้อเชิญต่างๆเนี่ยนะคะซึ่งลูกค้าเนี่ยจะได้รับการกระตุ้นความคาดหวังมาจากสิ่งเหล่านี้นะคะนี่คืออิทธิพลอย่างหนึ่งเลยค่ะในปัจจุบันนี้นะคะเราปฏิเสธไม่ได้เลยและอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกค้าจะวัดเลยค่ะเปรียบเทียบกันนะคะแล้วก็ลองดูว่าเจ้าไหนจะมีการกระตุ้นหรือโปรโมทได้ดีมากกว่ากันเด็กๆเห็นไหมช่วงเนี้ยเขาคิดกินไอ้นี่กันมากเลยปูไข่ดองอะ เคยดูไหมเคยแบบอาจารย์นะ search คำว่าปูไข่ดองลงไปใน YouTube โอ้โห รีวิวปูไข่กันเต็มเลยค่ะแล้วปูไข่หลายร้านมากๆเลยที่ทำออกมาตัวหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะอย่างไอของมิแฟนเบนซ์อะตัวหนึ่งนี่ตัวเล็กๆหน่อยก็400-500แล้วนะคะตัวใหญ่ๆไข่เยอะๆนี่ก็600กว่าอาจารย์เคยไลน์ไปถามมีความแบบดูรีวิวเยอะเหมือนกันเห็นเขากินแล้วอยากพอถามพอไลน์ไปถามปุ๊บอ๋อเบรกก่อนละกันนะคะราคาแรงมากตัวหนึ่งนี่โอ้โหแค่ตัวเดียวฉันกินบุฟเฟ่แบบว่าดีๆได้เลยเนาะแพงพอสมควรนะคะแต่ก็นั่นแหละ พอเราดูใน YouTube ปุ๊บมันมีบางบล็อกเกอร์ที่เขาแบบว่าสั่งปูไข่ดองหลายๆร้านมาเทียบกันเลยว่ารสชาติจะเป็นยังไงหน้าตาจะเป็นยังไงคุณภาพจะเป็นยังไงซึ่งตัวเขาเองนั้นน่ะก็ได้รับการกระตุ้นเหมือนกันจากสื่อ หรือสื่อที่ร้านปูไข่นี่แหละเขาแบบว่าโฆษณาออกมานะคะแล้วก็ต้องการที่จะทำออกมาเป็นสื่อกลางให้กับคนอื่นๆที่ยังไม่ได้ทดลองกินนะคะได้รู้ว่ามันเป็นอย่างไรนะคะซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นการรีวิวแบบ word of mouth หรือบอกต่อกันมาเรื่อยๆนะคะหรือว่าจะเป็นข้อที่2เขาเรียกว่าเป็น personal needs นะคะ personal needs ตรงนี้เป็นอะไรคะเป็นความต้องการส่วนตัวของลูกค้านั้นๆเป็นความคาดหวังส่วนตัวของเขานะคะที่เขาจะคาดหวังเองมีความต้องการเกิดขึ้นเองแล้วก็คิดว่าถ้าฉันไปกินไปทานไปใช้บริการแล้วฉันจะต้องได้รับสิ่งดีๆกลับมาแน่นอนนะคะซึ่งตรงนี้อาจจะไม่ได้รับการกระตุ้นจากใครแต่เกิดจากความต้องการของตัวเองนี่แหละนะคะอาจจะเห็นเดินทางไปที่ขับรถผ่านแล้วเห็นว่า ร้านนี้ทำไมไม่มีคนเลยเกิดอะไรขึ้นอาจารย์เนี่ยก็จะเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าบางครั้งให้โอกาสนะคะให้โอกาสกับร้านอาหารที่ไม่มีคนเข้าเพื่อที่จะดูว่าเขาอาจจะมีคุณภาพของสินค้าและบริการที่อาจจะดีกว่าร้านอื่นก็ได้เพียงแต่ยังไม่เคยมีคนรีวิวนะคะเหมือนตอนไปญี่ปุ่นเนี่ยทุกคนจะต้องแบบว่าไปตามหาร้านราเมงที่ทุกคนรีวิวแล้วต้องไปเข้าคิวอะไรกันนานๆถูกไหมคะวันนั้นอาจารย์ไปแล้วมีความรู้สึกว่าอุ้ยร้านที่อยู่ในรีวิวคนเยอะมากคนต่อคิวเยอะมากในขณะที่ร้านข้างๆติดกัน ไม่มีคนเลยแต่เป็นร้านราเมงเหมือนกันเป็นร้านเล็กๆนะคะแต่ก็ดูสะอาดสะอ้านเห็น คุณป้าเนี่ยยืนอยู่หน้าร้านคอยเตรียมโต๊ะเช็ดอุ้ยแบบสะอาดมากเลยนะคะแล้วก็คิดว่าวันนี้เราก็คงไม่มีเวลาที่จะไปต่อคิวอะไรอย่างนั้นเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องไปเที่ยวหลายที่ก็เลยเข้าร้านนี้เลยนะคะพอเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็เป็นร้านเหมือนที่สไตล์ญี่ปุ่นทั่วไปที่เขาจะให้เราเห็นว่าเขากำลังคลุกให้เราทำกับข้าวให้เราอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ก็นั่งมองดูเขาก็เหมือนเป็นสามีภรรยาที่มีพอมีอายุแล้วนี่แหละนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยคือเขามีความตั้งใจมากแล้วทุกอย่างสะอาดหมดนะคะคือ ชุดเชิ้ตเขานะคะผ้ากันเปื้อนหมวกเมิกก็คือเขาพร้อมมากนะคะโต๊ะเนี่ยก็คือสะอาดหมดเลยมีเครื่องปรุงอุปกรณ์ครบนะคะแล้วก็ตั้งใจมากทำแต่ละอย่างออกมาเนี่ยจัดเรียงอาจจะใช้เวลานิดนึงแต่พอได้มาหนึ่งถ้วยนะคะพอกินซดน้ำเข้าไปคำแรกแบบ ตาโตเลยแบบพึ่งขึ้นมาอย่างนี้นะคะแล้วก็บอกว่าแล้วทำไมไม่มีคนมากินเนื้อหมูของเขาเนื้อปลาของเขาก็คือสดสะอาดแล้วก็คือรสชาติแบบกลมกล่อมไปหมดเลยแล้วเขาก็ตั้งใจมากและสไตล์คนญี่ปุ่นนะคะพอมาเสิร์ฟก็โค้งทีพอจะมาทำอะไรก็โค้งทีคือสุภาพเรียบร้อยไปหมดนะคะแล้วก็เหมือนกับอวยพรให้ทานให้อร่อยนะถึงเถ้าสมมติเป็นแบบภาคไทยใช่ไหมทานให้อร่อยนะคะขอบคุณนะคะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็คือเดินออกมาส่งลูกค้าที่หน้าร้านด้วยเขาเหมือนไม่ได้กังวลกับยอดขายของเขาอะเหมือนเขาใส่ความตั้งใจของเขาลงไปในราเมงถ้วยนั้นนะคะซึ่งอาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์อิ่มท้องอาจารย์ประทับใจอาจารย์วัดคุณภาพของสิ่งที่เขาทำได้จากตรงนี้นะคะซึ่งตรงนี้มันอาจจะเป็นความคาดหวังส่วนตัวซึ่งบางทีอาจารย์อาจจะไม่ได้คาดหวังเหมือนที่อาจารย์บอกตอนต้นว่าโอเคอาจารย์เอาทานแค่อิ่มท้องแล้วกันแล้วก็โอเคเลือกร้านที่อาจจะไม่ได้มีคนทานเยอะแต่พอเราเข้าไปปุ๊บมันเกินความคาดหวังค่ะแล้วก็จะทำให้เราอยากจะกลับไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังแชร์ให้ฟังว่าบางครั้งเราอย่าวัดจากคนรีวิวอย่างเดียวอย่าวัดจาก แบบเขาเรียกว่าอะไรอะปริมาณที่เขาไปกันเยอะๆนะคะบางครั้งเราอาจจะต้องใช้ตัวเองนี่แหละในการเลือกและตัดสินใจใช้บริการหรือว่าเลือกรับประทานต่างๆหรืออาจจะเป็นข้อที่3ค่ะข้อที่3เนี่ย past experience เนี่ยมันต้องผ่านข้อที่2มาก่อนถูกไหมคะอย่างอาจารย์เนี่ยไปลองร้านราเมงร้านนั้นมาแล้วปุ๊บอาจารย์ก็อยากกลับไปอีกแต่ past experience ตรงนี้ของอาจารย์มันสร้างความคาดหวังให้อาจารย์แล้ว ว่าอาจารย์กลับไปรอบที่2เนี่ยอาจารย์จะต้องได้กินราเมงถ้วยนั้นและรสชาติเหมือนเดิมหรือดีกว่าเดิมหรือสดใหม่กว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นตัว past experience เนี่ยมันมาจากการบริการครั้งก่อนๆที่ลูกค้าเคยไปมาแล้วลูกค้าคาดหวังละ ว่าฉันอยากจะได้กินอาหารอร่อยๆนะคะอยากจะได้รับการบริการที่ดีซึ่งตรงนี้อันตรายนะลูกถ้าลูกค้ากลับไปแล้วไม่เป็นเหมือนเดิมอันนี้ค่ะซวยเลยนะคะลูกค้าสามารถที่จะ complain หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วทำให้เขาไม่กลับมาอีกก็ได้พยายามอย่าทำให้เขาแบบผิดหวังในสิ่งที่เขาต้องการนะคะซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เราจะต้องทำเพราะฉะนั้นเราจะต้องรักษาระดับคุณภาพไว้ให้ได้ลูกนะคะร้านอาหารเนี่ยสำคัญนะคะเปลี่ยนพ่อครัวแม่ครัวเมื่อไหร่เนี่ยเตรียมเลยค่ะถ้ามันไม่อร่อย มันแย่ลงกว่าเดิมเนี่ยเตรียมเลยค่ะ รับคำบ่นจากลูกค้าได้เลยแต่ถ้ามันอร่อยขึ้นอันนี้ก็คือถือเป็นโชคของเรานะคะบางทีเราต้องรักษาคุณภาพคงคุณภาพของรสชาติแล้วก็การบริการที่ดีนะคะต่อมาเป็น external communication นะคะเขาเรียกว่าเป็นถ้าแปลตรงๆก็คือการสื่อสารภายนอกนะคะซึ่งการสื่อสารภายนอกตัวนี้นะคะคล้ายคลึงกับข้อที่1เลยค่ะมันผ่านการรีวิวผ่านการโฆษณาผ่านคะแนนรีวิวต่างๆมาแล้วนะคะ เหมือนเวลาเราแบบดูในเพจ Facebook เดี๋ยวนี้ค่ะ หรือว่าวงในหรือ Agoda นะคะต่างๆเนี่ยเขาจะต้องมี booking.com อะไรพวกนี้เขาก็จะมีการให้คะแนนแล้วก็พิมพ์รีวิวลงไปนะคะ พวกนี้ต้องดูดีๆนะคะ เวลาจะจองสถานที่จองร้านอาหารนะคะ ใช้บริการต่างๆ ต้องอ่านรีวิวนะคะ พันทงพันทิปเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยตัดสินใจเราได้เช่นเดียวกัน